สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยในเรื่องคำเชื่อมนะคะ ครั้งที่สองกัน คำเชื่อมนะคะที่เราได้เรียนไปครั้งที่แล้วนะคะ คือคำเชื่อมสมภาค วันนี้เราจะมารู้จักคำเชื่อมอนุประโยค คำเชื่อมเสริมและคำเชื่อมสัมพันธสารกันค่ะ คำเชื่อมอนุประโยคคืออะไร คำเชื่อมอนุประโยคนะคะ มักจะใช้นำหน้าอนุประโยคในประโยคความซ้อน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของประโยคหลักนะคะ โดยอาจจะเป็นประธาน เป็นกรรม เป็นส่วนเติมเต็มหรือนะคะ เป็นส่วนขยายก็ได้ มีคำหลายคำนะคะ อย่างเช่นคำว่า ว่า ให้ ที่ ว่า ที่ ซึ่ง อัน ถ้า คำเหล่านี้นะคะ มีอยู่ค่อนข้างหลายคำนักเรียนก็ต้องจดจำด้วยนะคะะมาดูตัวอย่างกันค่ะ ปิยวัฒน์ซึ่งเป็นนักเรียนรุ่นพี่ช่วยเหลือน้องๆทำงานเสมอ เห็นคำว่าซึ่งไหมคะ คำนี้คือเป็นคำเชื่อมอนุประโยคนะคะ แล้วคำว่าเป็นนักเรียนรุ่นพี่นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นส่วนเติมเต็มของปิยวัฒน์ ปิยวัฒน์เนี่ยก็คือประธานของประโยคนั่นเอง อ่ามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันเข้านอนเมื่ออ่านหนังสือจบแล้ว คำว่าเมื่อเนี่ยเป็นคำเชื่อมอนุประโยคนะคะ ส่วนคำว่าอ่านหนังสือจบแล้วเนี่ยค่ะ ขยายค่ะ ขยายคำว่าเข้านอน เข้านอนเนี่ยทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนั่นเอง อ่ะ เรามาดูกระต่ายนะคะ แม่กระต่ายคอยดูแลลูกที่เพิ่งเกิด คำว่าที่เนี่ยเป็นอนุประโยคอยู่แล้วค่ะ เป็นคำเชื่อมอนุประโยค ส่วนคำว่าเพิ่งเกิดนี่แหละค่ะทำหน้าที่ขยายคำว่าลูก ลูกเนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ต่อไปเป็นคำเชื่อมเสริมนะคะ คำเชื่อมเสริมก็บอกอยู่แล้วว่าเสริมเนี่ยเป็นคำเชื่อมที่ให้ประโยคหรือเป็นคำเนี่ยให้ความต่อเนื่องแล้วก็สัมพันธ์กันชัดเจนมากยิ่งขึ้น มักจะมีคำว่าจึง เลย ถึง ก็ อย่างเช่นเขานอนดึกจึงตื่นสาย ถึงภูเขาจะ สูงเขาก็สามารถปีนสู่ยอดเขาได้สำเร็จ นมรสนี้เพิ่งออกใหม่เลยซื้อมาให้เธอลองชิมสังเกตไหมคะว่าจึง ถึง ก็ เลย พอมีคำเหล่านี้มันสามารถทำให้เนี่ยประโยคเนี่ยต่อเนื่องสัมพันธ์กันแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทุกประโยคเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูคำเชื่อมสัมพันธสาร คำคำเชื่อมสัมพันธสารนะคะ จะค่อนข้างง่ายนะคะ ดูออกค่อนข้างง่าย เพราะว่าเป็นการเชื่อมประโยคนะคะ ตั้งแต่สองประโยคเนี่ยขึ้นไปให้รวมกันเป็นใจความเดียวนะคะ ก็จะเช่นมีคำว่ากล่าวคือ อย่างไรก็ตามแม้กระทั่งนะคะ มีค่อนข้างหลายคำเลย อันนี้จะต้องอาศัยความจำนิดนึงนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ชาติไทยเป็นชาติเก่าแก่มีอารยธรรม และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร อันหนึ่งค่ะ อ่ะ คำเชื่อมสัมพันธสารมาแล้วค่ะ อันหนึ่งบ้านเมืองของเรามีโบราณสถานสวยงามมากมาย ชาวต่างชาติผู้สนใจในอารยธรรมและศิลปกรรมทางตะวันออก จึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยนั่นเอง เห็นไหมคะ เป็นประโยคนะคะ ตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปเนี่ยรวมกันอยู่หลายประโยค โดยใช้คำเชื่อมสัมพันธสาร เข้ามาเชื่อมประโยคเนี่ยให้เป็นใจความอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง อ่า ครูมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือคำว่าในที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องเหมือนกัน มีประโยคหลายประโยครวมอยู่ด้วยกันนะคะ โดยมีคำว่าในที่สุดเนี่ยเข้ามาเชื่อมให้ประโยคและก็ใจความเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง อ่ะ เรามาสรุปความรู้นะคะว่าชนิดคำเชื่อมที่เราเรียนไปนั้นมีอะไรบ้าง อ่า มีคำเชื่อมสมภาค คำเชื่อมอนุประโยค คำเชื่อมสัมพันธสาร และคำเชื่อมเสริมนะคะ อ่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคำเชื่อมนะคะ ก็คือเป็นการเชื่อมคำกลุ่มคำเนี่ยเชื่อมประโยคเข้าด้วยเข้าด้วยกันเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะ หลังจากที่เราได้เรียนจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เรียนทำแบบฝึกหัดต่อในเล่มแบบฝึกหัดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้การเรียนออนไลน์ของครูนะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ที่คุณครูโดยตรงเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ